เรียนคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย วันนี้จะนำเสนอโครงงานการผลิตแผ่นดูดซับเสียงจากนุ่นเสริมประสิทธิภาพด้วยเส้นใยมะพร้าวเพื่อการดูดซับเสียงภายในอาคาร โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับ ผมนายธนาธิป ไชยทองพันธุ์
ผมนายพลกฤษณ์ เบ้าวรรณ
ที่มาและความสำคัญนะครับ เสียงรบกวนถือได้ว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พบได้มากในปัจจุบัน ดังนั้นมนุษย์จึงมีการตระหนักถึงความสะดวกสบาย มนุษย์จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาทั้งผนังกันเสียงและวัสดุกันเสียงต่างๆ ซึ่งวัสดุเหล่านี้จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงเสียงดังและอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวอย่างมีความสุขครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะมีแค่เสียงที่ไม่พึงประสงค์จากภายนอกพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้น เสียงรบกวนยังสามารถเกิดขึ้นได้ในบริเวณพื้นที่ส่วนตัวด้วยเช่นกันครับ นั่นคือเสียงสะท้อนหรือเสียงก้อง มนุษย์จึงได้คิดค้นวัสดุชนิดหนึ่งขึ้นมา เพื่อลดเสียงสะท้อนนั้น นั่นนั่นคือแผ่นดูดซับเสียงครับ ซึ่งสามารถผลิตได้จากพลาสติก ยาง วัสดุจากเส้นใยต่างๆ ทั้งใยหินและใยพืชครับ เพื่อการผลิตเป็นวัสดุดูดซับเสียงครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยครับ หนึ่งครับ เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตวัสดุดูดซับเสียงที่ได้จากวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติครับ สองครับ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของวัสดุที่ใช้ในการดูดซับเสียงครับ สามครับ เพื่อศึกษาคุณสมบัติการสะท้อนและการดูดซับเสียงภายในหลอดทดลอง สมมติฐานนะครับ หนึ่ง แผ่นซับเสียงที่ผลิตจากวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติมีประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับแผ่นดูดซับเสียงจากท้องตลาดครับ สองครับ เส้นใยนุ่นมีความสามารถในการดูดซับเสียงมากกว่าเส้นใยมะพร้าวครับ ตัวแปรที่ศึกษาครับ ตัวแปรต้นแผ่นดูดซับเสียงจากนุ่นกาบมะพร้าวและท้องตลาดในอัตราส่วนที่แตกต่างกันครับ ตัวแปรตามครับ ความถี่เสียงที่วัดได้จากภายนอกของแผ่นดูดซับเสียงครับ ตัวแปรควบคุมครับ ขนาดของแผ่นดูดซับเสียงที่ใช้ในการเปรียบเทียบครับ ประโยชน์ที่ภาครู้จะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้แผ่นดูดซับเสียงที่มีประสิทธิภาพในการดูดซับเสียง สอง สามารถนำวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ สาม ได้ศึกษาคุณสมบัติเกี่ยวกับเสียงของวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติครับ วิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ
ครับ วัสดุที่ใช้ในการทดลองประกอบด้วยเส้นใยนุ่น เส้นใยมะพร้าว ผงยางบงครับ อุปกรณ์และเครื่องมือประกอบด้วย เครื่องชั่งน้ำหนัก กรรไกร บีกเกอร์ เครื่องปั่น ถาดผสมวัสดุ ผ้าขาวบาง เครื่องวัดระดับความเข้มเสียง เครื่องอัดไฮดรอลิก เครื่องส่งความถี่เสียง ท่อขนาด สาม นิ้ว และถุงมือครับ ขั้นตอนการเตรียมเส้นใยครับ การเตรียมกาบมะพร้าวนำกาบมะพร้าวแช่น้ำเป็นเวลาหนึ่งวัน แล้วตากไว้สองวัน หลังจากตากครบสองวันแล้วนำกาบมะพร้าวที่ได้ไปปั่นในเครื่องปั่นเพื่อให้กาบมะพร้าวแตกตัวเป็นเส้นใยครับ การเตรียมเส้นใยนุ่นครับนำนุ่นไปตากสองวัน หลังจากนั้นนำเส้นใยนุ่นที่ได้จากผลนุ่นไปปั่นครับ เพื่อให้เมล็ดนุ่นแยกออกจากเส้นใยนุ่นครับ การเตรียมผงยางบง ผู้ทดลองได้ใช้ผงยางบงสำเร็จรูป เนื่องจากต้นยางบงในบริเวณที่ทำการวิจัยนั้นหาได้ยากครับ การเตรียมวัสดุประสาน จะนำผงยางบง ห้าสิบ กรัม ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรในบีกเกอร์ โดยจะใช้ผ้าขาวบางในการกรองน้ำผงยางบง เพื่อให้ส่วนที่เป็นของเหลวแยกออกจากของแข็งครับ การชั่งและการเตรียมอัตราส่วนในการผสมครับ ในการเตรียมอัตราส่วนในการผสม จะใช้เครื่องชั่งน้ำหนักในการวัดตวงครับ โดยมีอัตราส่วนของเส้นใยนุ่นต่อเส้นใยมะพร้าวดังนี้ครับ คือ สามต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง และ หนึ่งต่อสาม ครับ โดยแผ่นซับเสียงจะมีมวลของเส้นใยสุทธิคือ ยี่สิบสี่ กรัมครับ การผสมวัสดุ ในการผสมวัสดุจะนำเส้นใยนุ่นและเส้นใยมะพร้าวมาปั่นรวมกันตามอัตราส่วนที่ต้องการครับ แล้วจึงนำมาผสมกับน้ำผงยางบูมเพื่อให้เส้นใยผสานกันแน่น โดยขั้นตอนนี้จะต้องใช้มือกวนครับ เนื่องจากต้องใช้แรงในการผสมจึงไม่สามารถใช้วัสดุอื่นช่วยคนได้ครับ การขึ้นรูปครับ ในการขึ้นรูปจะนำวัสดุ ผสมที่เตรียมไว้ทั้ง สาม อัตราส่วนนำมาขึ้นรูปโดยใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกครับ หลังจากอัดได้ขนาดที่ต้องการคือวงกลมรัศมี ห้า เซนติเมตร หนา สองจุดห้า เซนติเมตร นำแผ่นดูดซับเสียงไปตากแดดเป็นเวลา สอง วันครับ เพื่อนำไปทดสอบคุณภาพการดูดซับเสียงครับ
ครับสำหรับขั้นตอนการทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับเสียงนะครับ ในการทดสอบจะใช้ท่อขนาด สาม นิ้ว ความยาว สอง เมตร เพื่อใช้แทนหลอดทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับเสียงครับ โดยจะใช้ความถี่ในการทดสอบของทั้ง สามอัตราส่วนดังนี้ครับ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน เจ็ดพันห้าร้อย และ หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์ครับ โดยจะนำค่าที่ได้มาคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงของแผ่นดูดซับเสียงแต่ละแผ่นครับ ขั้นตอนการวิเคราะห์และสรุปผลการทดลองครับ เราจะได้ผลการทดลองแล้ว ผู้ทดลองจะนำการผลการทดลองมาพลอตกราฟเพื่อเปรียบเทียบครับว่าอัตราส่วนใดที่มีค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงมากที่สุดและดีที่สุด และวิเคราะห์ระหว่างเส้นใยมะพร้าวและเส้นใยนุ่นว่าเส้นใยใดเป็นตัวแปรที่ส่งผลต่อการดูดซับเสียงมากกว่ากัน และสรุปผลการทดลองเพื่อนำการนำเสนอครับ ผลการวิจัยครับ ค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงคืออัตราส่วนระหว่างความเข้มเสียงที่ถูกดูดซับไปต่อความเข้มเสียงที่ตกกระทบครับ มีค่าระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ครับ กล่าวคือหากมีค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงเท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าฉนวนดูดซับเสียงมีการดูดซับเสียงทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่มีการสะท้อนของเสียงกับร่องหู และหากมีค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงเท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าฉนวนดูดซับเสียงไม่มีการดูดซับเสียงเลย จึงทำให้เสียงมีประสิทธิภาพในการสะท้อนกลับนะครับ ผลการศึกษาการดูดซับเสียงครับ จากการทดลองทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงของ อัตราอัตราส่วนของแผ่นดูดซับเสียงทั้งสามอัตราส่วนครับ พบว่าอัตราส่วนที่ใช้ในการดูดซับเสียงหนึ่งต่อสามต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง และหนึ่งต่อสามครับ เราใช้ในการอัดเป็นรูปทรงกระบอกที่มีรัศมี ห้า เซนติเมตรและมีความหนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรครับ ซึ่งผลการทดลองจะได้ดังนี้ครับ และนี่คือกราฟที่ใช้ในการเปรียบเทียบผลการทดลอง
ครับ จากการเปรียบเทียบผลการทดสอบประสิทธิภาพทั้ง สาม อัตราส่วนตาม กราฟนี้ครับพบว่าที่ความถี่ หนึ่งร้อยถึงสองพัน เฮิรตซ์เนี่ยอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง และ หนึ่งต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันมากครับ แต่เมื่อเพิ่มความถี่ไปที่ สามพัน เฮิรตซ์ขึ้นไปครับพบว่าอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพสูงกว่าอัตราส่วนอื่นอย่างเห็นได้ชัดครับ เป็นเพราะว่าเส้นใยนุ่นนั้นมีสมบัติในการดูดซับเสียงมากกว่าเส้นใยมะพร้าวครับ เส้นใยนุ่นจึงเป็นตัวแปรหลักที่ทำให้แผ่นดูดซับเสียงมีประสิทธิภาพมากกว่าเส้นใยมะพร้าวครับ
สรุปผลการทดลองครับ จากการศึกษาสมบัติทางกายภาพโดยใช้รูปร่างและการคงรูปของแผ่นดูดซับเสียงที่ผลิตขึ้นมาพบว่าในอัตราส่วนที่นุ่นเพิ่มขึ้น น้ำหนักและความแข็งแรงจะลดน้อยลง และในขั้นตอนการขึ้นรูปเมื่อใช้อัตราส่วนนุ่นมาก การขึ้นรูปจะมีความยุ่งยากเพิ่มมากขึ้นครับ จากการศึกษาสมบัติการดูดซับเสียงที่ความถี่ต่างๆครับ เมื่อทำการเปรียบเทียบของอัตราส่วนของทั้งสามอัตราส่วนครับ จะได้ว่า เสียงที่อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มีค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงดีที่สุดในช่วง หนึ่งร้อยถึงสองพัน เฮิรตซ์ครับ และแผ่นดูดซับเสียงที่มีอัตราส่วนของเส้นใยนุ่นต่อเส้นใยมะพร้าวเป็น สาม ต่อ หนึ่ง มีค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับเสียงที่ดีที่สุดคือในช่วง สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์ครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ